ชอบอยากให้เดินอยากให้เดินอยากให้เดิน
สีเขียว
บอกพ่อใช้ไม่เป็นอะลูก
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อน ใครมีความรู้เรื่อง
เหมือนกันนวลเนี่ย
มีความรู้เรื่องลูกจ๋าลูกพ่ออืมไอ้จูบนี่ไอ้จูบนี่ เออ
แสดงว่ามัน
น่ะดูเลยเนี่ยอ่ะ ใส่ขา
หาง
ใส่ขาหลัง
นั่นแสดงว่าอันเนี้ยให้หางทะลุมา
แล้วก็ขาหน้า อะไร
ไอเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไออันกลางอ่ะให้คล้องหางมันเลย เดี๋ยวนะ
อ่ะอะไรดูดิ
แสดงว่าอันนี้มันไซส์ใหญ่เลยดิ ไอเนี้ยให้หาง
หาง อ่ะแล้วนี่ขาถ้ามันมีขาต้องลอดออกมาเห็นป่ะ
หางขา ให้มันอยู่ข้างบนอ่ะลองดูอีกทีนึง
อ่ะ แล้วอีกอีกขามันไปไหนอ่ะ
มันมีแค่อันเดียวอันนี้ เนี่ย จริงๆมันให้ยุงไปยุงข้างหน้าข้างหลังเลย มีมาแค่อันเดียว
อ๋อมันมันก็มีสองอัน
เออ
นี่แสดงว่าเขาเอาเอาข้างหลังมาให้อย่างเดียว
เดี๋ยวผมเลือกอันนี้
ใช่ไหมลูก
อันนี้คืออะไร
โอ้ ไม่เก่งนะ นั่นอะไร สองอันแต่คนละสีอ่ะ
ไม่มีไม่บอกด้วย ตัวอย่างไม่มีบอกด้วย
เอาข้างหลังก่อนเพราะข้างหลังก็มีปัญหาข้างหน้าแต่ถ้าข้างหลังใส่ยกข้างหน้าไม่มียกมันก็
มันก็ไม่เหมือนกัน
หัวจะทิ่มมาลูกเนาะ ใช่ป่ะ
แต่วันนั้นพา อันนี้ไหม แต่อันนี้น่าจะเป็นหลัง
โอ้แต่มันยาวๆนะ
อืม
ตอนนี้กำลังงงเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือ
อันนี้แหละ
ลอง
หลัง
ลองหลังอย่างเดียวดิ เอาลุกยืนขึ้นนิดนึง
เดี๋ยวอันนี้หาง
เออโอเค
อืม
โอเค อืม
ขา อันนี้คือหางขอ
ใส่หาง
ขอหางก็เออ โอเค จะ
ใช่เหรอ
แปลกเว้ย
ไม่ใช่นะ
สลับข้างอีกทีนึง
เออ
อย่างนี้ทั้งสองข้าง ได้ได้ก็ต้องได้
หางออกไหมลูก
น่าจะหางนี้ ได้ได้
อ่ายกดิ ค่อยๆยกขึ้น เอาลุก อ่าโอเค ไปลุกไปเออไปไปค่อยๆไปลุกไป
เลยไม่รู้ ไป เออ
อย่าไปยกเขามากนะเออให้ขาก็มีน้ำหนักอ่าโอเค
เอออย่างเงี้ย
ต้องวันนี้ยัง
นอกดิ ออกไหมเปิดดิเขาจะออกไหม เขาออกแสดงว่าเออ
นี่อยากจะออกเหลือเกิน
เออก็ต้องต้องปล่อย นั่นเลยนะเพราะว่า เอาค่อยๆเขาลง
อ่ะค่อย
เดี๋ยวแป๊บนะ
แต่วันนี้ขี้เยอะนะ ขี้ตอนส่วนมากจะขี้ตอนช่วงบ่ายสองถึงสามโมง ไม่มีตัวอย่าง
ๆอืมไม่มีตัวอย่างแต่ตัวอย่างจากสีแดง
เนี่ยคนก็ตั้งใจซื้อมาเนี่ยขอบคุณไปแล้วไอ้ตรงนี้ยังไม่จำจำไม่ได้ว่าใครอ่ะอันนู้นมันจำไม่ได้ว่าใครซื้อ
โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเอง นี่คือตัวอย่าง
ไม่รู้โดนแบนเรื่องอะไรไลฟ์สด
ใครโดน
พี่โดน
เฮ้ย
จริงวันนี้ขนาดนั่ง
อ๋อ
ไม่มีของพี่มันพิจิตร มันหมดละเมิดชุมชนอะไรไม่รู้ โอ้แม่ เอฟ ซี ยังด่ากันอยู่เลย เขาบอกว่าไม่เห็นทำอะไรไม่มีอะไร แล้วไอดีเขาก็บอกมาว่าบ้านเขียว แล้วส่วนเราเข้าไปเข้าไป refresh เต็มเลย ของเพื่อนหน้าเฟซบุ๊กเต็ม
ไหนวะ เดี๋ยวเอารองเท้าแตะไป
ฟ้า
นี่ นี่เร็วพี่เกา ที่เรานอน ตรงนี้ก่อนลุกเร็ว ไปเร็ว นี่ที่เราเดิน โอ้โห โอ้โหเธอ ไม่ต้องเลย อ๋อกินน้ำกินน้ำหิวหิวหิวอ่ะอ่ะ อ่ะหิวน้ำหิวน้ำเอาน้ำลูก
ในบัว
ก็ขาเขาขาไม่ใช่ว่าลอยนะขาหลังเขาก็ใช้ตวัดตวัดวิ่งด้วย
วันนี้รัดมาวันนี้
เนี่ยแสดงว่าปัญหาเรื่อง เรื่องเดียวคือสะโพก
เขาบอกว่าสะโพกหลุดไหมอ่ะ
สะโพกไงเหมือนหลุดแล้วเข้าแล้วก็
เข้าไม่ที่เข้าที่
เข้าแล้วก็แล้วก็หลุดออกมายังไงเนี่ยแต่เขาวิ่งแบบ
โอ้ไวมากเลย
โอ้โห จับไม่ทันอ่ะ อันนี้ดีแล้วเพราะงั้นเดี๋ยว ต้องใส่อย่างเงี้ย
เออ
ได้พาเขาอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันเนี่ย
เออ แต่คงจะออกข้างนอกพี่คงไม่ไหวขนาดคุณท็อปยังหอบเลย
ไม่เอาข้างในนี้ก็ได้
เดี๋ยวจะข้างข้าง
อืมเดี๋ยวเอาผ้าเปียก
วันนี้รัดมารัดมันก็ช่วยนวดขา
เดี๋ยวผ้าเปียกมามาเช็ดที่นี่เขาด้วยเช็ดเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้สั่งซื้อมาแล้ว
เออ
หัวก่อนนะ หัวฝั่ง ต้องเอาหัวแน่
โอ้โหที่รักเรา
ต้องขอบคุณ เอฟ ซี อ่ะแม่แม่แม่ เอฟ ซี จำไม่ได้อีกคนนึงใครไม่รู้
มันนี่ไม่ เห็นกับตาไม่เชื่อนะว่าว่าเขาจะวิ่งเร็วได้ ขนาดนี้แล้วแรงเยอะมากนะ ขอจำกัดสำหรับผู้ชมบางส่วน
อ้าว
อันตราย
มาเช็ดขาก่อนลูกมาเช็ดขาก่อนเช็ดขาก่อน
เขาวิ่งเร็วมากเร็วจริงๆ
เช็ดขาก่อน
โอ้โห
อย่าหนูนอน
ผิดคาดแค่ขาเขาแตะพื้นเนี่ยนิดนึงนะ
แย่
เราก็วิ่งเลยนะผมก็พยายามพยุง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 
วันนี้มาเช็ดขาก่อน
เขาวิ่งแบบเหมือนหมาคือไม่เป็นอะไรเลยอ่ะพอเขาเห็นเขาคงจะแปลกใจทำไมขาหลังเขาเขาสามารถที่ที่ตัวเขาวิ่งได้ไง
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
โอเคผมว่าน่าจะมีมีโอกาสที่จะหายนะผมว่าแต่เขาแข็งแรงมากยังแรงเขายังดีอ่ะยังพาเราวิ่งแบบโอ้ยเหนื่อยหอบเลยเนี่ยอืม
เรื่องมากไม่ได้ต้องค่อยๆ
เบาๆเบาๆ
นี่เลย
เช็ดเท้าเขาอยู่โอเคเสร็จแล้วลูกไปกินน้ำต่อกินน้ำต่อนี่หิวลูก
เดี๋ยวที่นอนจะไปที่นอนแล้วจะไปที่นอนแล้ว
ไปโอ้โห
ไปที่นอนแล้วค่ะ
เรียบร้อยรู้ว่าเช็ดตัวแล้วนอนแล้วแล้วกินยายัง
กินแล้ว
นี่
กินแล้ว
เข้านอนไปที่เรียบร้อย
ยาไม่
นี่
ยาเช้าพรุ่งนี้เหลือนิดเดียว
ปกติจะนอนตรงนี้วันนี้
บีบฉี่ก่อนนะ
วันนี้เสด็จไปนู่นเลยเห็นไหม
ก่อนต้องต้องเปลี่ยนเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง
เสด็จคือไปนอนนู่นเลยไม่
เขารู้ที่รู้หน้าที่
รู้ที่เลยเนี่ยเดี๋ยว เอ โอ บี เดี๋ยวจะเปลี่ยนหรือว่ายัง
เดี๋ยวต้องเบียดบีบให้ให้บีบให้สุดๆเลย
ต้องบีบ เมื่อตอนพี่ตอนที่เออเอกมาตอนทุ่มกว่าพี่บีบตั้งเยอะเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวต้องก่อนนอนต้องบีบเอกคบ
ใครมานะ มา
กับ
มาทำอะไร
แอนเขาเข้ามา
ดูเปลี่ยนนาย
มาดูเปลี่ยนนายแล้วก็เขาบอกว่าโอ๊ยไม่เอาดีกว่าไลฟ์สด
ไปใกล้ๆน้องพอ
เอาดูน้องกันไม่ต้องห่วงแล้วเชื่อว่าสะโพกเลยเชื่อว่าสะโพกน่าจะเป็นที่สะโพกขาเข้าขวัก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 
ไม่ต้องเขาไม่มีแรงนะถ้าเขาใครที่อ่อนแอนะเธอจะพาเขาลากวิ่งเลยใช่ไหมเนี่ยแล้วเธอก็ต้องหลุดใช่ป่ะเธอไม่ต้องมานั่นเลย
เนี่ยเขาจะต้องขี้เขาจะต้องอึ
เธอเนี่ยเธอเนี่ยมันร้ายจริงๆนะเนี่ย
ที่ออกไปตอนนั้นน่ะใส่ไปอยู่เนี่ยคงจะดี
เธอมันร้ายนะ ทำเป็นแมงงอแงะงอแงะโอ้โห ถ้างั้นเธอมีสิทธิ์ที่จะโดนผ่า แล้วเธอก็จะหาย รู้เลยวิ่งอย่างนี้แล้ว ขาหน้าตรงเขาสองข้างจะมีแรงมากนะ แรงมากเลยไม่ต้องอายอายทำไม หืมพูดเรื่องจริงจะเป็นอาย หืม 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 มองหน้าใคร เธอมองหน้าฉันทำไม อืมอืมอืม คุณมีอะไร มองหน้าฉันทำไม อยากมีเรื่องหรือไอ้บ้าวนี่ไอ้บ้าวนี่ไอ้บอนี่ไอ้บอนี่ไอ้บอนี่ โอ้ย โอเคเดี๋ยวให้เขานอนเนาะ
ขอบพระคุณอย่างสูงเลย ได้สินค้าส่ง
น้องเบา อืมนอนนะคนดีของพ่อ หอมพุงหอมพุงอืมอืมอืม ไอ้พุงอืม หลับนะ
ยัง
เดี๋ยวพ่อ
คะ เดี๋ยวพี่ส่งเข้าไปให้ เดี๋ยวส่งบัญชีคุณท็อปก่อน ไทยพาณิชย์หรือกรุงไทย ไม่ไทยพาณิชย์
อย่าลืมเปลี่ยนนะโอบีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ต่างช่วยเปลี่ยนก่อนแบ่งกัน เพราะว่าเดี๋ยวพี่คือต้องรีบ
อะไร
เขากินน้ำเยอะปัสสาวะก็จะเยอะ
หลับนะลูกนะ นะ
วันนี้มีเอเออนี่กระเป๋าอ่ะ ของ วันนี้เขากลับไปอยุธยานี่แล้วก็ซื้ออาหารไอ้นี่มาให้ เออมาให้ถุงนึงแล้วก็ใส่กระเป๋าส้มน้องเปลี่ยนนายพันหนึ่ง
ใส่ไปแล้วเหรอ
ใส่ไปแล้วใส่ตั้งแต่เช้า พันหนึ่ง
มันไปทำอะไรอยู่ไหนหืม มันอยู่ไหน เงินเธออยู่ไหน ฝากใครไว้ มีหลักฐานไหม
อยุธยา แล้วก็ซื้ออาหารให้ถุงนึง นี่ค่ะ ส่งแล้วนะฮะ
เมื่อวานเธอก็ได้พันหนึ่งนะเมื่อวานมีพันสองวันนี้มี เอฟ ซี มาอีกหนึ่งใบเทานะ
อืม
หนึ่งหลงนี้
ช่วยแม่ยกคนให้แม่ดันให้พ่อด้วย
หลงนี้ พ่อกลับแล้วนะหนูนอนนะ เข้าใจไหม พักผ่อนเยอะๆเดี๋ยววันวันอาทิตย์เช้าอ่ะ ห้ามกินอะไรเลยนะ
วันอาทิตย์
กินได้ตอนตีห้าถึงหกโมง ต้องให้ทานอาหารก็ประมาณตีห้า
สี่ห้า
ตีห้าครึ่งหกโมงเช้าแล้วหมอบอกห้ามรับประทานอะไร แปดชั่วโมง
โอ้
ก็คือจากนี้ไปหาหมอบ่ายสอง หก
เอาแล้วคุณท็อป
เอ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงเที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสอง
อ่า
เนี่ย
ห้ามเลย
ก็ประมาณประมาณหกโมงห้ามกินละ
หกโมงห้ามเกินหกโมงเช้า
ใช่น้ำเนิ้มก็ไม่ไม่ต้อง
ไม่ให้กินต้องยกออกถ้างั้น ทีนี้เออแล้วตลาดธนบุรีให้สาวๆไปกี่โมง
ตลาดไหน
ตลาดธนบุรีที่ว่าจะไปซื้อผัก
ธนบุรีไม่ได้ไปแล้วไปตลาด ไปสนามหลวงสองอ่ะ
ไปสนามหลวงสองอ่ะ
อืมตลาดธนบุรีเขาเขาไม่มีที่จอดรถให้เขาบอกมันลูกค้าเต็มแล้วกลัวจะเราไม่ไม่สะดวก
อ๋อ
ก็เลยแคนเซิลไป
ไปสนามหลวงสองเอาแล้วไปกี่โมงอ่ะเดี๋ยวสาวๆก็จะได้ไป
ก็ประมาณนั้น สี่โมงห้าโมงเย็น
อ๋อโอเคได้ได้ กำลังหา หมอไอ้ เอฟ ซี คนนั้นน่ะที่ หาไม่เจอโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ อยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ไหน
วันนี้แม่แม่ให้กี่ดวงใจเนี่ย
เมื่อเช้าล้านกว่าของพี่
ดูดิตอนนี้แม่แม่ให้กี่ดวงใจถ่าย
อ๋อแป๊บนึง อยู่ตรงไหนวะ สะสมให้เราดู อ๋อ
สี่สี่ล้านสี่
สี่ล้านสี่ จะถึง หกล้านไหมเนาะ มีหมีด้วยหมีส่งดวงใจมาให้ด้วย ขนเขานิ่มนิ่มนิ่ม
อยู่ตรง ไหนเนี่ย
มันมีชื่อให้พี่เขาอ่านไหม นะไม่ถึงไหม
อันนี้อันนี้เป็นเออถ้วยข้าวเอาไว้เวลาออกไปข้างนอกแล้วค่อยใช้ อันนี้ถ้วยข้าว
เอ๊ะวันนั้นเขาฝากอะไรมาให้รู้จำไม่ได้ ฝากมาให้น้องเปลี่ยนนาย
ปิดไว้ก่อนให้ก่อนมันมีชื่อนี่
ที่อะไรเป็นถุงอะไม่รู้ ถุงไว้สำหรับทำอะไร แล้วมีกระติกที่ใส่น้ำเย็นน่ะเขาเอาเก็บน้ำเย็นได้นานน่ะ พอเราออกไปไหนให้ถ้าเอาเทน้ำเย็นจะใส่กระติกนี้ไว้
อ๋อ
ไม่ต้องไปเอาน้ำแข็งแล้วใส่น้ำ นี่น้ำหมดแล้วนะยายพรนะ
เห็นไหมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้น เดี๋ยวค่อยๆยกขึ้นเดี๋ยวไปเปลี่ยน อันนั้นน่ะเดี๋ยวต้องแกะเอามาเอานั้นไว้เวลาออกไปข้างนอกแล้วเขาออกไปใช้บนรถ
ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร ก็เปลี่ยนน้ำกินให้หนูลูกโอเค รู้เรื่อง รู้เรื่องนะลูกเนาะไม่มีอะไรเนาะ มาแล้ว กี่ล้านดวงใจ รำคาญซะแล้ว อ่ะไปนอนใหญ่แล้ว อ่ะปีนไหวไหมเธอ อ่ะ อ่ะปีนไป นี่ โอเค นอนนั่นเลยนะไม่ต้องมานี่นะ ตามสบายนะเธอโหได้ที่ ที่สบายแสดงว่าง่วงแล้วง่วงแล้ว โอเคโอเคถ้าอย่างนั้น เขาหลับแล้วเราก็จะได้ หนี กลับบ้านเขาคงโอเคแล้ววันนี้น่าจะมีความสุขแล้วล่ะ สำหรับตัวเขาอะเนาะอยู่นะ
ไหนที่ไหนนะเวลาแขกมาเนี่ย
คน คนฟ้า
อ๋อ โจเอาให้เปลี่ยนผ้าโอบิ อ๋ออยู่นี่
อืมโอเคตอนนี้เขา เขาหลับไหล โอเคนะครับขอบคุณ จะห้าล้านดวงใจแล้วตอนนี้ สามพัน ตอนนี้ก็
หมอเขาแนะนำหมอนี่แล้ว
หมดเวลาแล้วนะครับ เอาอะไรออกนะครับ เอาผ้าเหรอผ้าอะไรอ่ะ เหนื่อยครับวันนี้เหนื่อยเมื่อเช้าตื่นเช้าไว้พรุ่งนี้ ขอไปนอนดีกว่า พักผ่อนนะเขาจะเป็นหลีตามองผมผมจะไปอย่างเนี้ยเนี่ย เนี่ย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 มันร้ายเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันร้ายเนี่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 ย ร้าย อุ้ยไม่ใช่ไม่ถูก ร้าย เอากล้องไปใส่เขาก็รับ ตรงข้อฮะ ตรงข้อนั้นน่ะมันจะค่อนข้างที่จะเปราะเหมือนกับว่าใส่ ดามมาไว้แต่นะโอเคนะเขาใส่เขาก็โอเคไม่ไม่ไม่รำคาญหรือว่า เพราะว่ามันจะทำให้ให้การเหมือนกับตรงนั้นนะที่มันอักเสบหรือว่าเป็นอะไรนี่มันก็จะดีขึ้นเหมือนกับคนที่ขาเดาะหรือว่าคนที่รู้สึกว่าเคล็ดอะไรมาเนี่ยเขาก็เหมือนกับจะ พันพันพันผ้าไว้พันแผลพันผ้าไว้ไม่ให้ไม่ให้ตรงนั้น คือใช้ออกแรงหรือว่ากำลังมากมายนะครับ ไม่เป็นไรครับนั้นคุณหมอบอกให้ใส่เดี๋ยวว่าอาทิตย์ก็ก็ไปเอาออก อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลองครับขอบคุณมากครับพระราดวงใจครับขอบคุณมาก โอเคครับผมต้องกลับไปพักผ่อนแล้ว ง่วงแล้วตอนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะที่ให้น้องเปลี่ยนนายนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยววันอาทิตย์นะพรุ่งนี้อีกวันนะวันอาทิตย์เราก็จะรู้แล้วว่า เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการจะรักษาน้องต่อไปขั้นตอนเป็นยังไงนะครับผมก็มั่นใจในในฝีมือของหมอนะมั่นใจ ในบุคลากรของโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลนะที่เข้าไปเราก็มั่นใจนะครับหนึ่งเอ่อเราเราไม่สามารถที่ที่จะรู้ดังใจของของน้องได้เลยนะครับน้องพูดไม่ได้ถ้าน้องพูดได้นะโอ้โหเราก็จะรู้แล้วว่าน้องเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็อยู่ที่คุณหมอแล้วนะคุณหมอเขาก็ น่าจะเป็นอะไรที่รู้มากกว่าเรานะครับแล้วก็ ควรจะรักษาน้องยังไงทุกคนมั่นใจนะไม่ต้องกลัวนะครับผมว่าที่ไหนก็ดีทั้งหมดนะครับนะ ถึงแม้ว่าค่อนข้างจะแพงแต่ถ้าได้ผลหรือเห็นผลหรือมีประสิทธิภาพทำให้น้องกลับมาเดินได้เหมือนเดิมปกตินี่ยังไงเราก็ยอมแม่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 ที่เป็น เอฟ ซี ของน้องผมว่าก็ก็ต้องยอมนะครับ โอเคนะครับ เชื่อใจนะครับเชื่อใจเชื่อใจคุณหมอเถอะเชื่อใจคุณหมอเชื่อใจผมนะผมจะดูแลรักษาเขาอย่างดีนะครับ โอเคครับนี่ผมขับมอเตอร์ไซค์มาจากบ้าน ต้องขับกลับคนเดียว โอเคครับคืนนี้นอนหลับฝันดีนะ ครับสุขสันต์พรุ่งนี้วันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์หยุดสองวันนะครับถ้าใครอยากจะเจอน้องเปลี่ยนนายอยากเจอผมอยากเจอคุณเอกพันธ์อยากเจอก็ไปเจอกันที่ สนามหลวงสองนะครับ โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณขอบคุณมากๆอีกมือผมผมถือไม้นี้อยู่นะ รักทุกคนครับรัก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 จุ๊บจุ๊บอ่ะให้ดูอีกที
ไม่มีปักหมุด
อืมสงสัยโอเคเขาหลับแล้วล่ะ นะ เขาคงแบบ
ต้องเขียนโอบิเดอร์ กินน้ำเยอะมาก
ไม่เป็นไร